เออ ตะละโอ
ไปแล้วพี่ไหม ก็แม่ผมเด็กสวย
เต็มกล้อง <laughs> เต็มกล้อง แต่ ไปจับจับจับ ไอ้ใส่ ไอ้ใส่แล้วมันหายเอา
เอา
บัวกำลังกั้ง เละ
เอาพี่
เต็มกล้องด้วยมันงาม ต้องไปใส่แล้วกู งาม ไอ้พูดแหละ พูด โอ้โอ้ว่าแบบนี้มันไกลเดี๋ยวเธอบ้างเนี่ยว่ามันจะพูด งาม โอ้แต่ว่าแบบนี้มันจะไกลกล้องนะ ไปแหละไปอะ ไปพูดแล้วโอ้โห ไปซูมเรียบร้อยไปแหละบายจบ